คุกกี้ข้าวโอ๊ตนะคะ สูตรนี้นะคะกำลังดีค่ะ ไม่นิ่มแล้วก็ไม่กรอบมากนะคะ วิธีทำก็ง่ายมากๆนะคะ คุกกี้เป็นทรงนะคะ อบแล้วก็ไม่แผ่ตัวมากด้วยนะคะ นี่นะคะ ด้านในค่ะ ใส่ข้าวโอ๊ตเยอะมากๆเลยค่ะ เนยที่เราใช้นะคะ จะเป็นเนยนิ่มนะคะเนี่ย ถ้าใช้นิ้วกดนะคะ นี่เขาก็จะเป็นรอยนิ้วแบบนี้นะคะ นี่เป็นรอยนิ้วแบบนี้ นะ เป็นรอยนิ้ว แต่ว่าไม่ติดนิ้วขึ้นมา แบบนี้นะคะ เรียกว่าเนยนิ่ม แต่ยังเย็นอยู่ เราจะใช้เนยแบบนี้นะคะ ในการทำคุกกี้นะคะ จากนั้นนะคะ เกลือค่ะ น้ำตาลทรายไม่ฟอกสีนะคะ หรือน้ำตาลทรายสีรำ หรือน้ำตาลทรายสีทองนะคะ เขาจะมีลักษณะชื้นๆนะคะ ไม่ใช่น้ำตาลทรายแดงเฉาก๊วยนะ ใครจะใช้ผสมกับน้ำตาลทรายขาวก็ได้นะคะ แต่สูตรนี้นะคะ เป็นคุกกี้ที่ไม่กรอบมากนะคะ ถ้าอยากได้กรอบมากขึ้นนะคะ ให้ใช้น้ำตาลทรายขาวผสมนะคะ จากนั้นนะคะเราจะ ผสมนะคะ ให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ ให้เนื้อเบาขึ้นเล็กน้อยนะคะ น้ำตาลทรายไม่จำเป็นจะต้องละลายดีนะคะ ใช้ระยะเวลาผสมนะคะ ประมาณหนึ่งนาทีนะคะ ที่ความเร็วต่ำสุดนะคะ แค่นี้พอแล้วนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องฟูหรือเนียนนะคะสำหรับสูตรนี้ จากนั้นนะคะ ไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ ผสมแค่พอเข้ากัน ใส่ไข่ไก่ลงไปแล้วนะคะ เนื้อจะเป็นริมๆไม่เป็นไรนะคะ ปกติค่ะ โอเค จะได้แบบนี้นะคะ นี่เนื้อเขาจะเป็นริมๆแบบนี้นะคะ ปกตินะคะ จากนั้นนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ เพิ่งใส่ลงไปเลยทีเดียวนะคะ เราใช้หัวตีนะคะ คนเล็กน้อยนะคะ แป้งจะได้ไม่ฟุ้งนะคะ จากนั้นนะคะ ผสมความเร็วต่ำเหมือนเดิมนะคะ ประมาณไม่เกินหนึ่งนาที เรียบร้อยนะคะ กวาดขอบอ่างเล็กน้อยค่ะ กวาดแป้งผงแป้งขาวๆเนี่ยนะคะ ที่เขาจะอยู่ที่ขอบอ่างลงมาด้านล่าง นะคะ เขาจะดูลักษณะไม่ค่อยเข้ากันไม่เนียน ไม่เป็นไรนะคะ ปกติค่ะ จากนั้นนะคะ ข้าวโอ๊ตที่จะใช้ในวันนี้นะคะ เปิ้ลใช้ข้าวโอ๊ตแบบสุกง่ายนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะผสมด้วยความเร็วต่ำนะคะ ไม่เกินหนึ่งนาทีค่ะ แค่พอเข้ากัน ไม่ต้องเนียนนะคะ จากนั้นนะคะ พยางค่ะ กวาดค่ะก้นอ่าง เขาจะดูเปียกๆแฉะๆแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ถั่ววอลนัทค่ะ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ช็อกโกแลตชิพค่ะ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ใช้พายยางนะคะ ใช้สันพายนะคะในการผสมค่ะ แบบนี้นะคะ ถ้าชอบผลไม้แห้งนะคะ จะเติมผลไม้แห้งลงไปด้วยก็ได้นะคะ พลิกขึ้นมานะคะ แล้วใช้สันพายนะคะ กด หรือสับ ให้เขาเข้ากัน ผสมให้ทั่วๆนะคะ หรือใครจะใช้เครื่องผสมก็ได้นะคะ ถ้าใช้เครื่องผสมก็ ผสมแค่พอเข้ากันนะคะ แค่ให้ช็อกโกแลตชิพกับ ถั่วนะคะ กระจายทั่วดี ใครอยากจะใช้ถั่วแบบไหนก็ได้นะคะ จะใช้ถั่วอัลมอนด์นะคะ ฮาเซลนัท แมคคาเดเมีย วอลนัท ได้เลยนะคะ ตามชอบนะคะ หรือจะผสมธัญพืชนะคะ พวก เมล็ดฟักทอง เมล็ดทานตะวันก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบนะ ตอนนี้เขาเริ่มกระจายตัวดีแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เราไปวอร์มเตาอบเอาไว้นะคะ ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาค่ะ วันนี้เราจะตักที่ สามหรือห้าเซนก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะว่าใครมีที่ตักคุกกี้ไซส์ไหนนะคะ สามเซนก็จะชิ้นเล็กๆพอคำ ห้าเซนก็อาจจะเป็นชิ้นที่กัดได้สัก สองสามคำนะคะ อันนี้แล้วแต่ชอบนะคะ เป็นใช้สามเซนนะคะ วางไปเลย ตักประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาตกแต่งนะคะ วางให้เขาห่างกันเล็กน้อยนะคะ เตานะคะ วอร์มไว้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ องศานะคะ ไฟบนล่างนะคะ ไม่พัดลมนะคะ เราจะอบชั้นกลางนะคะ ถ้าไม่มีแผ่นซิลิโคนที่มีลาย แบบของเปิ้ลนะคะ ก็ให้วางคุกกี้ห่างกันเล็กน้อยนะคะ ถ้าไม่มีสกู๊ปนะคะ ให้ใช้ ช้อนตวงนะคะ ขนาดหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เขาจะใกล้เคียงกับสามเซนนะคะ เราก็ตกแต่งด้านบนนะคะ ชิ้นไหนที่เขาไม่ได้โชว์ถั่วหรือช็อกโกแลตชิพนะคะ เราแปะเพิ่มได้นะคะ นิดๆหน่อยๆ ให้สวยนะคะ จากนั้นนะคะนำเข้าเตาอบได้เลยค่ะ สามารถสนับสนุนการทำวิดีโอของเราได้นะคะ ด้วยการกดปุ่ม YouTube Super Thanks นะคะ หรือกดส่งดาวใน Facebook ค่ะ ขอบคุณค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะ สีสวยแล้วก็หอมน่าทานมากๆเลยค่ะ จากนั้นนะคะถ้าชิ้นไหนเขาไม่ค่อยกลมเราอยากให้กลมนะคะเมื่ออบสุกออกมาใหม่ๆนะคะใช้ที่ตัดคุกกี้กลมๆแบบนี้นะคะ เนี่ยวนเขารอบๆนิดนึงนะคะเขาก็จะกลมขึ้นนะคะตอนนี้เขายังนิ่มอยู่นะคะเดี๋ยวเรารอสักแป๊บหนึ่งให้เขาเซ็ตตัวนะคะแล้วค่อยแซะออกจากถาดอบนะคะแล้วสีเขาก็จะเข้มขึ้นอีกสักนิดนึง ด้านในเป็นแบบนี้นะคะใส่ข้าวโอ๊ตไปเยอะมากๆเลยนะคะดีต่อสุขภาพด้วยนะคะวิธีทำก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะอย่าลืมกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะวันนี้เป็นลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ